How to ดวงดี by กูรูเอมมี่นะครับ วันนี้นะครับก็เสนอ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่วันนี้ทำอย่างไรให้คุณดวงดีขึ้น ด้วยการที่คุณบริจาคทานให้ตุ๊กตาหมี อันนี้เป็นแค่ อี พี แรกนะสำหรับตุ๊กตาหมี ถามว่าตุ๊กตาหมีมีส่วนช่วยที่จะทำให้คุณนะดวงดีได้ยังไง หมีเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในวาเลนไทน์วันเกิดวันรับปริญญาวันประสบความสำเร็จต่างๆตุ๊กตาหมีมักจะมีความ เรียกว่าสำคัญในทุกเทศกาลที่เป็นเทศกาลแห่งความสุข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์เอมี่อยากจะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยได้เอาตุ๊กตาหมีเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้างสินค้าก็ดีร้านตุ๊กตาขายส่งก็ดีเอาตัวกำลังกอดก็ได้นะฮะหรือตัวใหญ่ก็ได้ เอาไปบริจาคทานให้กับเด็กที่เขาอยากได้หรือตาม สถานรับเลี้ยงเด็กที่เขามีเด็กเยอะๆเราเอาตุ๊กตาหมีไปบริจาคเนี่ยคุณเชื่อไหมอานิสงส์ที่คุณได้บริจาคเนี่ยจะทำให้คุณมีเมตตามีความรักจากคนรอบข้าง ที่สำคัญคุณจะมีบริวาร แล้วก็มีคนใกล้ชิดคนรู้ใจมาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณลำบากตุ๊กตาหมีมันไม่แพงนะ เป็นตุ๊กตาตัวน้อยๆแต่มีหัวใจที่มีความรักอันยิ่งใหญ่ ขอบอกนะคะเคสของอาจารย์เอมี่เหมือนดูคิคุแต่คนทำแล้วได้ผลมาเยอะมากอันนี้เป็นแค่ How to ดวงดีด้วยการบริจาคทานให้ตุ๊กตาหมีแค่ อี พี แรกเดี๋ยวเรามาดู อี พี ที่สองว่า คุณควรจะเอาตุ๊กตาหมีมาทำอะไรเดี๋ยวไว้เรามาดูของจริงแต่ อี พี แรกเนี่ยอาจารย์เอมี่อยากจะให้ลองดูเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนรู้สึกเครียดบางคนเนี่ยผิดหวังเรื่องความรักบางคนไม่มีความสำเร็จในชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณได้นำตุ๊กตาหมีเนี่ยได้เอาไปบริจาคเอาไปมอบให้กับคนที่เขาอยากได้เนี่ยคุณจะได้รับความรักแน่นอนลองดูนะครับของแบบนี้มันต้องลองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับช่องกูรูมี่ Channel นะครับคุณจะไม่พลาดการติดต่อทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยว by กูรูเอมี่ครับ